ดีใจกับสายด่วนก่อนนะครับนี่ครับ ก็คือหกเจ็ดนะครับสองเจ็ดเราไม่มาเนาะเสียดายมันหลบนะครับสามตัวนี้ไม่ต้องคาดหวังอ่ะมันยาก อันนี้ก็คือคนเบิ้งเยอะพันสองนะครับก็มามืดมาเจ็ดขนมไทยรัฐบาลนะครับใครไม่มีโชคก็ว่ากันใหม่นะครับ งวดนี้นะครับเลขม้ามืดผมเข้าอีกแล้วสำหรับเลขเจ็ดนะครับส่วน งวดนี้นะครับไม่โดนไม่โดนไข่เน่าแล้วนะครับเพราะว่า ผมรอดตายแล้วนะครับถึงมันจะไม่มีศูนย์แต่เลขผมก็มีหกเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่แถนะครับถึงศูนย์จะไม่มีแต่เมื่อเช้าผมไลฟ์สดบอกแล้วว่าถ้าเลขผมเข้าในชุด หรือเข้าสายด่วนผมจะไม่กินไข่เน่าเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่มีการเต้นในทั้งสิ้นไม่ต้องมาให้ผมเต้นเพราะผมชนะเพราะว่าวันนี้ ผมวันนี้เลขหกเจ็ดผมมา เพราะว่าผมบอกว่าผมคือไปดูได้เลยครับไปย้อนดูได้เลยผมบอกให้หาซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขเจ็ด และเจ็ดมาจริงๆแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบหกเจ็ดแล้วเป็นป้ายแดงผมเลยออกแล้วครับออกแล้ว ส่วนเลขสองแปดน่ะ เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งอ่ะมันเด่นหก สองแล้วก็แปด นี่คือที่มาทำไมผมถึงถึงถึงถูกสองแปดเพราะผมเอาไปซื้อตัดเล่นผมไปซื้อหกสองไปซื้อสองแปดแล้วก็ซื้อหกแปดแต่สูตรนี้มันเป็นสูตรที่เป็นสูตรใหม่สูตรเดียวกับสูตรลาว แต่ผมยังไม่ได้เอามาเผยแพร่ผมเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนปรากฏว่าผมถูก ผมถูกลอตเตอรี่มาถูกของกองสลากพัดมาสองใบแล้วก็ ถูกอันนี้มาอีกสองใบครับแล้วก็ถูกในแอปเป๋าตังอีกสองใบเพราะ เดี๋ยวไรนี้จะแง้มรัฐบาลไทยงวดหน้ามีเลขเด่นตัวไหนเอาสูตรนี้เลยครับอ่าเอาสูตรนี้เลยแป๊บนึง จะคำนวณสูตรรัฐบาลสูตรนี้ให้ก่อนงวดหน้าหวยสัญจรร้อยเอ็ด เดี๋ยวเขียนให้ก่อนนะครับ งานยากเลยหวยสัญจรหวยสัญจร หวย งวดหน้า หวยสัญจร รัฐบาลนี่หลอกเก่งเนาะคนคิดว่าเก้าต้องมาไงเพราะว่าออมสินก็ออกแปดเก้าใช่ไหมครับแล้วก็ธกสก็ออกเก้าห้า ผมว่าแล้วรัฐบาลว่ามีเก้าดอกต้องมีหกกับเจ็ด มันมาอีหลีมันไหลหกอยู่เด้ตอนนี้นะ รัฐบาลมันไหลหกอยู่นะครับมันมักหกตอนนี้ครับ งวดหน้าหวยสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ อันนี้ของจริงนะว่าแม่นปลอมเด้ เพราะว่าผมผมได้ยินเขาประกาศในโทรทัศน์ ร้อยเอ็ดครับเราก็ต้องไปศึกษากันอีกว่ามันสิมันมาสิมาแนวใดเนาะ เดี๋ยวคำเบิ้งให้แป๊บหนึ่งเด้องวดหน้าหวยออกวันที่เท่าไหร่ครับ เดือนเดือนกันยาแม่นบ่วันที่หนึ่ง หนึ่งใช่ไหมครับงวดหน้าหวยออกวันอาทิตย์ครับ งวดนี้กำลังวันมาไหมมามา มาเลขหกครับสามบ่มาหาก็ว่ามาเลยห้านี่ไม่มาเลยครับปีนี้ห้าไม่มาเลยหกนี่มาแรงมากงวดหน้าหวยออกวันอาทิตย์ใช่ไหมวันเดือนกันยาออกที่สัญจรที่ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้งวดงวดหน้านะครับ ออกวันอาทิตย์กำลังวันมีหนึ่งมีสี่มีแล้วก็มีแปด หนึ่งสี่แล้วก็แปดนะขอนั่งยอง สัญจรร้อยเอ็ดครับเล่นยาก แต่ถ้าหวยสัญจรน่ะ ถ้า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 จำถ้าจำสถิติไม่ผิดนะครับ หวยสัญจร ที่ไปจังหวัด ชัยนาทใช่ไหมเออชัยนาทใช่ไหมครับหรือว่าอ่างทองน่าจะชัยนาทเนาะ เออใช่ไหม หวยหวยสัญจรที่ไปออกที่จังหวัดชัยนาทครับเลขออก ห้าเก้าสามกับสี่สอง แล้วถ้าสังเกตดูอ่ะหวยสัญจรนะครับเลขที่มาบ่อยจะเป็นเลขเก้ากับเลขสองเอออันนี้ยังไม่ได้ดูศูนย์นะ ยังจะเป็นเลขเก้าเลขสองครับเลขสองนี่มาบ่อยหวยสัญจร เพราะว่ารอบรอบก่อนนั้นจำได้น่าจะออกน่าจะออกสี่สองหรือสองสี่ล่างแล้วก็ออกบนห้าห้าเก้าสาม งวดนี้มันออก แปดหกเจ็ด กับ แปดหกเจ็ดกับสองแปด เดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดบุญอีกครับเพราะว่าผมถือสองแปดมาแปดใบครับเออแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้คืนเงิน สวัสดีหกร้อยคนเมืองเด้อส่วนรัฐบาลนะครับ มันไม่ชนแม่พี่ๆมันไม่ชน มันไม่ชน <laughs> สูตรมันไม่ชนครับแต่แต่ว่าดูตะกี้มัน เลขมันออกวันอาทิตย์ กำลังวันจะมีหนึ่งมีสี่แล้วก็มีแปดนะครับแต่เมื่อกี้อีกสูตรหนึ่งที่คิดมาได้มันได้แปด ได้สามแล้วก็ได้เก้าแต่ว่ามันชนกันที่แปดแต่บ่ฮู้ว่าแปดมันสิออกบ่ออกนะครับ ต้องรอคำนวณก่อนก่อนอื่นก็ ดีใจกับสายด่วนก่อนนะครับนี่ครับ ก็คือหกเจ็ดนะครับสองเจ็ดเราไม่มาเนาะเสียดายมันหลบนะครับสามตัวนี้ไม่ต้องคาดหวังอ่ะมันยาก อันนี้ก็คือคนเบิ้งเยอะพันสองนะครับก็มามืดมาเจ็ด ผมจะพูดต่อเดี๋ยวผมจะเล่าต่อผมจะเปรยต่อ สามสี่ห้าแล้วก็เก้านะครับ จะเป็นตัว เด่นสำหรับเลขขนมไทยที่สัญจรที่จังหวัดร้อยเอ็ดงวดวันที่หนึ่ง แล้วถ้าถามว่ามันเด่นมากๆที่มันเด่นในสี่ตัวเนี้ย ที่สูตรมันชนกันมาอีกครับ ถ้าเราพูดถ้าผมพูดไปวันนี้เลขคนมันจะจำได้หรือเปล่า เพราะบางทีน่ะเราพูดก่อนแล้วแบบว่า คนแบบจำไม่ได้ไงเออ <laughs> เพราะว่ามันมันก็อีกหลายมือเนาะอืม อ่ะผมบอกเลยแล้วกันงวดนี้นะ เอาบอกว่าผมบอกเลย โดดเด่นเลยครับผมบอกเลยงวดเนี้ย มันจะโดดเด่นที่เลขเก้ากับเลขห้า เด่นมากๆเพราะมันชนสูตรผม อ่ะมันไม่ยากเลยแม่มันไม่ยากเลย เอ้ยมันเป็นสีอย่างวะ ผมว่าเลยได้มันเด่น เนี่ย ปีกาเฮ็ดจังไหนวะ เนี่ยมันเด่นมากๆเนี่ย ซื้อเลย เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เนี่ยซื้อเลยเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเพราะงวดนี้เก้ากับห้าเด่น ถ้าซื้อห้าก็ซื้อห้าสามแล้วก็ห้าสี่ เออ ซื้อเลยแต่งวดนี้ เก้าโดดเด่นครับเก้าโดดเด่นกับห้า เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นเลขสัญจร มักจะออกเลขมงคล แล้วเก้า กับเลขห้า ไม่โผล่เลยครับ ถูกไหม ไม่โผล่เลยครับ อันนี้วิเคราะห์นะครับเป็นแค่การวิเคราะห์ไม่ให้ทุกคนงมงาย แล้วเนี่ยถ้าเราดูจากตรงนี้ครับ เห็นไหม เก้า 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 ออกมาห้างวดครับแล้วก็เป็นเลขเจ็ดเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า สัญจรจังหวัดร้อยเอ็ด น่าจะมีเก้ามาให้เห็น เพราะว่า เลขสัญจร มันจะมาเลขที่มันมาบ่อย แล้วตอนนี้ ก็คือว่า เลขย้อนหลัง ไม่ออกเก้าหลายงวดแล้วครับกับเลขห้าเพราะฉะนั้น เก้ากับห้า มันต้องมา ไม่เก้าก็ห้ามาแน่นอนนี้เห็นไหมมันไหลคือเก้าก็คือเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าไม่มีไม่มีเก้าถูกไหมครับเออหลังจากที่มันไหลเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าเป็นเลขมังกรตอนนี้มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับรอบที่แล้วเมื่อวานนี้เลขก็มีแปดแล้วก็มีเจ็ด แต่ไม่มีเก้าเพราะฉะนั้นสัญจรผมคิดว่า น่าจะมีเก้า อืมแต่ถ้า ถามผมว่าโดดเด่นสุดนะ ตัวที่ผมชอบเลยนะไปซื้อลอตเตอรี่จับจองไว้ หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าแล้วเก้าหนึ่งครับบอกแล้วนะ ผมบอกแล้วเด้ ถ้าออกก็เราก็ชนะเพราะว่าเมื่อกี้ดูสถิติเห็นไหมครับ มันออกมาสองครั้งเลยติดกันเลยสองเก้ากับเจ็ดเก้า เออซื้อไว้เลยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ออกบ่อยครับแล้วเพราะฉะนั้นงวดนี้น่าจะมีเก้า แต่ถ้าคิดว่าโอ๊ยแม่ก็บ่ฮู้ ไม่เอกบ่ฮู้สิซื้อเก้าอย่าง นี่เลยก็จับซื้อตามนี่เลยครับ แล้วก็เพิ่มเก้าหนึ่งไป นี่ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า กลับด้วย แต่งวดนี้มักเก้าหนึ่ง วันนี้จัดแล้วครับกองสลากพลัดซื้อซื้อเลขเก้าครับซื้อทุกตัวเลย ซื้อแล้วครับซื้อกลับนำ แต่ว่าซื้อเยอะสุดก็ซื้อคือซื้อเก้าหนึ่งครับ เพราะคิดว่าน่าจะมีเก้ามาให้เห็นนะครับ เออ ผมบอกเลยเด้เออผมบอกแล้วนะเก้ากับห้าแต่ผมบอกว่ามันสิมาตัวใด เก้ากับห้าครับโอเคนะครับขอให้โชคดีขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆถ้าเปิดถ้าถ้ามีแอปเป๋าตังไปซื้อเลยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เห็นไหมมันเป็นเลขเพราะว่าผมให้ดูแล้วนะครับมันเป็น คือเนี่ยมีแต่อ่าดูข้างหลังไม่เชื่อเนี่ยเลขมงคลส่วนใหญ่นี่คือเลขสัญจรเห็นไหมเราจะสังเกตเห็นว่าจะออกเลขมงคลตลอด แล้วจะไม่ออกเลขจังหวัดนะผมบอกเลย เขาจะไม่ค่อยออกเลขจังหวัดครับแต่มักจะออกเลขมงคล แล้วมีโอกาสที่จะมาตัวเก่าถ้ามาตัวเก่าระหว่างหกเจ็ดกับแปดสอง แปดสองมีโอกาสมามากกว่า ถ้าพี่คิดว่าโอ๊ยมันจะออกตัวเก่าอีกหรือเปล่าเพราะมันเคยออกนะครับแปดสาม สอง แปดสามที่เราถูกสามตัวออก ห้าแปดสามสี่สองผมความจำดีเด้แล้วก็มาออกที่นครนายกออกสามสามสอง แปดสามลงล่างงวดนี้สองแปดจะอยู่หรือเปล่าถ้าสองแปดไม่ชอบก็ซื้อแปดสองหรือว่าจะซื้อสองแปดไว้สักสองใบก็ได้ แต่งวดนี้ต้องมีเลขมงคลมาให้เห็นอีก น่าจะวนเก้าถึงเวลาน่าจะมีเก้าแล้วครับ แต่ถ้าเบิ้ลน่าจะมาเก้าเก้า อืม โอเคนะครับใครดูไม่ทันดูย้อนหลังแม่ๆเด้อขอให้ปังขอให้โชคดีขอให้มีโชคมีลาภเนี่ย